เป๊ะ เป๊ะพอนักท่องเที่ยวทางหลังเราฮะ นี่บ๊ายบาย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 นี่เป๊ะผมชื่อเป้ครับ <laughs> วันนี้นะครับผมเป็นทริปที่สามแล้วนะครับ วันที่สามแล้วสลับเปียวอุดรธานี ซึ่งแกอยู่เชียงใหม่ไม่ได้ไปไหนแล้วครับ อยู่กับต้อมกระชายดำเนี่ย เดี๋ยววันนี้ เรามีชุด กิตติมศักดิ์ ที่จะมาร่วมทีมกับพวกเราเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ชุดกิตติมศักดิ์ที่ผมว่าจะเป็นใครนะครับ เส้นทางวันนี้ค่อนข้างที่จะยาว ความจริงอ่ะผมหมายมั่นปั้นมือไว้ว่า ผมจะเอาพี่ไปทะลุห้วยน้ำดังเลยนะ แต่ถ้าไปถึงห้วยน้ำดังอ่ะระยะทางในป่าเกินหกสิบโลแน่ เกรงจะไม่ไหว ฉะนั้น เอาจุดแรกก่อนเนาะ ให้มันให้มาถึงจุดแรกก่อน ติดตามรับชมดูผู้ร่วมทริปในวันนี้ครับ ว่าจะเป็นผู้ใดมาร่วมทริปกับพวกผม สักครู่ครับ มีรถหนึ่งคัน อันนี้รถอะไรยังโอ้บาดใจเหรอ จะไปไหน
เดี๋ยวไปซ่อนเล่นขี้เปิดดำแน่นะครับ
ลิกิเปอร์กะ
ครับ
โอเคไอเดียวป้ากัน
ครับผมครับ
อ่าปกเดียวว่าชุดโป่งกูมากันนี่ <laughs>
ไปก่อนมุละครับชุดแน่พวกผมไปก่อนละ
โอเค เดี๋ยวป้ากันเดี๋ยวป้ากัน โอเคครับ โอเคครับ โอ้จะหลายเนอะเปียวเนอะ เปียวเปียวจะเจอหลายเนอะ ไปแล้วครับ มาแล้วครับผมผู้ร่วมทีมของท่านไปไปต้อนรับไปต้อนรับไปต้อนรับเดิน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 ไปเดินไปเดินไปเดินไปโบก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  มาแล้วครับ มาแล้วครับ เข้าไปหาเข้าไปหาเข้าไปหา นี่แหละครับ นี่คือผู้ร่วมชะตากรรมในวันนี้ ใครเนี่ย โอ้ยพี่ตายอ่ะตายคนครับโอ้ลุงแซมมี
วันนี้มึงอย่าไปเชื่อนายแฮม
่ แซมมี่พี่ตายเป้
สวัสดีครับ
ไปหายโลกปะท้อสุเขาโคนจะไปแข่งกันไปยัย
ไปขี้แล้วพี่
อันเป๊ะ เปียว เป๊ะ
ฮะ
เดี๋ยวคุยกันนะคุยกันแล้วนะวันนี้เตรียมเตรียมเตรียมเลี้ยงเบียร์ไอ้เป้นะโอเคอ่ะ
วันนั้นกลับเร็วเลย
นะแล้วก็พี่ตายห้ามละแซมมี่นะโอเคอ่ะ
ได้ครับ
ห้ามละแซมมี่นะ
ได้ครับ
โอเค
ก็แต่มึงว่า
ซื้อโคงซื้อครัวไอ้ยังพวกเรามองอ่ะที่กระเป๋า
แม่
โอเคเนาะไป งั้นเดินทางเข้าไปครับ
ก็ไอ้เนี่ยก็ตัวนี่ว่าไอ้เจดีอ่ะแม่เจดีลุงตะคืนลุงจะโทรหามึงว่า
ฮะ
ไอ้โพดวะ
ชวนไปแม่เจดีว่ะ
ไอ้โพดโทรหาเราลุงแซมว่าชวนไว้เอลแม่จะดีวะไปเอาไปเชื่อ๋กันกะ
อ อ มาเซตต้อมดีกว่าสนุกกว่าเยอะเนี่ยฝนตกทั้งคืน
เออกูเห็นละ
รถใหม่ด้วย
ใช่อันนี้คือปีสองพันยี่สิบห้า คันสุดท้าย รอบสุดท้ายแล้วที่เป็นป้ายแดง
ทางสุดท้ายด้วย
ใช่คันสุดท้ายด้วย
รถใหม่รถใหม่
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับผมไป
เจอกันครับ
ความมันกำลังจะบังเกิดอีกแล้วครับท่าน ไป วันนี้วันอาทิตย์นะครับ นักท่องเที่ยว นะครับ นั่งช้าง เราอยู่ที่ปางช้างแม่ตะมานะครับ
บอกเฮ้ยหมดละ
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ กับการนั่งช้างนะครับเดินเที่ยวแบบนี้นะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวกำลังนั่งอยู่ ผมเคยนั่งครั้งหนึ่งละ เดี๋ยวรอขบวนช้างไปก่อนนะครับเราจะรถจอด นี่นะครับ เป๊ะเป๊ะพอนักท่องเที่ยวทางหลังเราฮะ นี่บ๊ายบาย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 นี่เป๊ะผมชื่อเป้ครับ <laughs> เอาละครับผม จากนี้ไปนะครับความมันจะบังเกิด กับเปียว อุดรธานี แซมมี่โป่งกลุ่ม <laughs> แซมมี่โป่งกลุ่ม
กำลังหมุนเฮนอยู่ครับผมตอนนี้
เป้โป่งกลุ่มและอีกหนึ่งท่านครับตายโป่งกลุ่ม อ๋อแล้วครับวันนี้ความมันบังเกิดแน่นอน ติดตามรับชมดูความมันได้เลยมันแน่นอนวันนี้ ท่องเที่ยววิบากเชียงใหม่นะครับสำหรับพี่น้องที่อยากมาเที่ยวเชียงใหม่บรรยากาศแบบนี้นะครับกดติดต่อได้เลย อีกสักครู่หนึ่งนะครับชุดทีมงานกำลังจะขึ้นมาปล่อยลมยางกันแล้วนะครับ ฟีดฟีดฟัดฟัด เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับ ฉะนั้นเส้นทางถ้าจะเจอแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยนะครับ ลื่นปลืดลื่นปลืด ครับเปียวอุดรธานี หนึ่งร้อยสี่สิบ อาร์ เอฟ นะครับ คันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า ไปแล้ว เป้ครับ จากโป่งกลุ่ม โอ้แซมมี่ แซมมี่ครับ ตอกไปเลยตอกตอกตอก อ่ะพายไปเอา เออ เออมึงแซม แซมมี่เอาแล้วแซมมี่ ไปแล้วครับแซมมี่ อีกการครับพี่ต่าย รับหน้าที่ปิดท้ายนะครับ โอเคครับไปแล้ว